ถ้าอยากรู้ว่าไผฮักเฮาแท้นี่เอามาพิสูจน์ในนี่เด้อจุดชมวิวนี่
อ้าว เอื้อยเฮาขอถามแหน่ว่าอันตอนที่มาเฮ็ดทางจังซี่นะตอนมาบุกเบิกนี่ใช้เวลาจักเดือน
เมื่อตัวนี้แล้วก็เดือนนี้
สามจุดนี่เดือนเดียวป้าจักคนมาเฮ็ดนี่
กราบสบายดี FC หมดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่า
มื้อนี้เราก็ได้มาขึ้นภูผาเงินเนาะพี่น้อง
ขึ้นมาชมวิว เขาเจ้าว่าอยู่เทิงนั้นงามเวลาขึ้นไปชมวิวเนาะพี่น้องสาวแดนก็ได้ขึ้นกับสาวตายแล้วก็เอื้อยทิพย์เนาะพี่น้อง ขึ้นก็เพื่อสิฮอด จมจนสุดทางพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังสิลงเนาะเพราะว่าคลิปตอนขึ้นน่ะเอื้อยทิพย์เพิ่นได้ถ่ายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9:37นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังสิได้ลงไปเนาะเพราะว่าเราขึ้นมาก็เมื่อยเมื่อยแค่แต่ทางเทิงนี่เขาเจ้าคายน้ำเนาะพี่น้อง ถ้าเขาเจ้าบ่คายน้ำโอ้โธ่คือสิบ่รอดแล้วก็พอดีก็กินน้ำแล้วก็กินตำบักหุ่งแล้วแล้วก็ลงมาเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศทางลุ่มก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตัวจริงนะมันสิงามงามพี่น้องแต่ว่ากล้องสะแดนนะมันอยากมัวมันเลยแบบบ่งามปานใดถ้ากล้องแจ้งนี่สิงามก็คือว่าเนาะสะแดนใช้ไมค์แล้วไมค์มันบ่แน่นเนาะพี่น้องแล้วก็มันบ่ได้ยินเสียงนี่ตอนนี้กำลังสิลง
เอาได้มากับพ่ออาศัยมาซื้อน่ะก็คือว่าเฮามาส่งเดียว
ไวแท้เบิ่งเด้อจับอันนี้ไว้โลด
มี3จุดแต่เฮาไปบ่ฮอด
ที่จริงว่าสิไปจุดที่3พุ่นเด้
ไปลง <coughs> โอ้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 
เบิ่งเด้อสิใช้เวลาจักนาทีค่าลงนี่สิไวกว่าเนาะอ๊อกก๊กเหยียบแล้ว
ว้าพี่น้องเสียวคักเลยอึซึม
<laughs> ไปภูเขาบ่ได้
อยากพอปั้นกันนั่นแหละ
ส่วนหลายแสดงว่ามีผู้ชายมาแม่นบ่ถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงแบบลุยๆจักหน่อยแม่นบ่
ว้าสตายก็แล้วลงมาพี่น้อง
ส่วนหลายที่มา
มามันตื้อกว่ามันเท้ามันประมาณ
ลงมาตาย
มีบ่
นี่ค่ะ
รอดไหมงานนี้
40-50 ปีเขาก็ขึ้นมา
บ่ฮอดเชย
ฮอดเลย
ป๊าโธ่
แล้วก็บางคนอันตุ้ยๆสัน
ระวังมือนะจ๊ะ
ประมาณ80 90โล
เสือสลังบ่
เขาก็ขึ้นมา
ขึ้นฮอดเชย เฮาล่ะบ่เคยแบบนี้
มันไหลแล้วอันไทยเวียงเขามากมา
มีสองทางลง
บ่คนที่แบบมักออกกำลังกายหั้นแหมเนาะ
โอ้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 
คนที่แบบ ลุย เห็นแบบว่า
กล่องกระชีสันๆนะพี่น้อง
เขาเจ้าไปเดินป่าเดินเขาเป๋แบบในวิดีโอหั้นนะโอ้ยเนาะ
ทาง
ป๊า
ระวังแต่ยันมือน
เบิ่งเขาถ่ายวิดีโอออกมากว่าสิได้นะ บ่ธรรมดา
นี่เนาะ มันจะขาดเลย ซึม โอ้ยพอดีตีนบาดแล้วมันเป็นหมักขี้หินนะมันเป็นขี้หินเพียงเลยตาย เป็นหมักขี้หินที่คือน้ำนี่
อย่าเหยียบบอลมันไล่
ดีเลยเขาบนหอกูยังมันเป็นคาเลยมึงกกหมายแท้ได้แล้ว
เบิ่งเด้ออย่ามันไล่เด้อ เกิบเฮานี่มันไล่เด้นี่ แกะออกแล้วก็ได้เด้อนี่ลงไปดงอยู่หลุม
นุ่งสลิปหรือบ่ ถ้าอยากรู้ว่าไพ่หาข้าวแถนเนี่ยมาพิสูจน์นี่เด้อจุดชมวิวนี่
อ้าว เอื้อยเฮาขอถามแหน่ ว่าอันตอนที่มาเฮ็ดทางจังซี่นะตอนมาบุกเบิกนี่ใช้เวลาจักเดือน
รวมกัน ตัวสามจุดนี้เมื่อตัวนี้แล้วก็เดือนนี้ เดือนเดียว
3 จุดนี่เดือนเดียว ป้าจักคนมาเฮ็ดนี่
โอ้ห้านี่ครอบครัวเขาคือไป คนขนาด
อ่า
เฮ็ดเวียกกัน
เอายังมาเฮ็ดอันแบบว่าเฮามาเป็นจังซี่นี่ทางนี่เฮาได้มาทุบบ่หินนี่หรือบ่ได้ทุบมันเป็นแบบนี้เลยบ่
อ๋ออัน บ่ได้ถูก
บ่ได้ทุบอ่ะ
มีแต่เฮาอันเอาคนตีมาตีซีเป็นทางไป
โอ้มีแต่ตีๆออกให้มันนั่น
เป็น
ไปได้ <laughs> ตาหัวเลยเด้อ
แต่ว่าเพจตลกของมันเนี่ย จะบินมาหาตู้ พี่น้องตอนนี้กระทางดีแล้วนี่
หอทางเพียงแล้ว Daen
ทางเพียงแล้วโอ้สบาย
ยังบ่ได้ฮอดครึ่งหนึงที่เอื้อยเราเว้าได้เนี่ย
ตัวซิวขนาดได้ค่ะเพิ่นลงเมื่อยแล้วก็ยกเมื่อยแล้วก็ยก
นี่นะ เผื่อตอนขึ้นเด้ตอนขึ้นจะกินแล้วก็ยืนอื่นน้ำลาย กายนี่ยางแบบ
คาโลก็ค่าคือจะได้เมื่อย
งามๆ เหมือนคนละแบบเลย ค่าขึ้นหัน จะบ่ค่อยได้ลอยแข็งปานใดลอยทั้งมืดเลย แต่ค่าลงนี่ ลอยแข็งอย่างใหญ่ มันใส่แห้งเด้ แม่นบ่
เฮาครึ่งแข็งเด้
แม่นเฮายันตก แต่ค่าขึ้นนี่แบบว่า มันบ่ได้ใส่แข็งหลายเด้ แม่น
<laughs> ผู้สิซิง ผู้สิซิงฮีนก็มี ตายบางได้กับเขาฮีนดิ
เดี๋ยวไปจนหมดเลย
ลายเลยเนี่ย
ป้าตัวใส่ตัวซอยเลย จะตายวะแสดงถ้าว่าถ้าป้าโทรศัพท์อยู่ถึงสิลบคือไปเอาบ่สตายวะป้าเลยวะ เมื่อย เมื่อยเด้พี่น้องฮ้อนฮ้อน โอ้ เฉพาะเราก็จังมาย่างแต่เช้าเพราะตอนเช้าอากาศมันหนาวแหน่มาย่างก็บ่เมื่อยตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแหน่เลย โอ้ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ย่างจนบ่ออกฮอดแล้วพี่น้อง ครึ่งขาอยู่ ขาจะสั่น เอา
ไม่ได้เกาะ
ลอยค่ะ ลอยแห้งลอยยังเฮิงเลย ตับอิดหายางค่าคืนยางสิพี่น้อง
บักงาม
บ่คาลงไป
ป้าขาสั่น
เออ ลงไปมาพากันครึ่งกามอยู่พี่น้องกามข้าก็คืนกามแค้นก็คืน มายาง ทายาง คุณ ไอทีมก็สิบ่หล่อแล้วเลยครับเบิ่ง เพิ่นว่า
ป้า
คืนก็คือว่าต้องเฮ็ดขาอ่อนๆขึ้นจังบ่เมื่อยเวลาลงนี่ก็เฮ็ดขาอ่อนๆถ้าเฮาครึ่งเลยแฮ่งสิเมื่อยแฮ่งสิเจ็บขา
ขาสิย่างบ่ออกอะ
เฮ็ดแบบโตชิวๆเฮ็ดขาอ่อนๆจังซี่บ่เจ็บเพิ่นว่า แต่แสดงเฮ็ดบ่ได้ เก็บส่งบ่อยู่แล้วพี่น้อง
เป็นไงล่ะ
เมื่อย ปะ
ได้ฮอดแล้วติบัดนี้
ไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง ไกลสิมืดแห้งแล้ว <laughs> ไกลแล้วพี่น้องไกลสิฮอดแล้วไกลสิฮอดแล้วกู อู้ จะเจ็บมือแขนนี่ผู้ ป๊าโธ่ นั่นแหละ ขึงคาบ่ได้เลย โอ้ เมื่อย โอ้ เมื่อยเด้ เออ
ขึ้นไปป้าอยู่เทิงค่ะ ไปใส่กับบ่ได้ดอก <laughs> ให้ลักนี่นิ้ว
เมื่อยเมื่อยเมื่อย หอดอะไรบ่แลนก่อน
ถ่ายไปเลย
ไปเด้หอดแล้ว วู้ในที่สุดภารกิจก็สำเร็จวู้ เกือบบ่รอดนี่เจ้ายาวเถอะพี่น้อง
ป้า
<laughs> ขาลง สิบ่
โอ้ฮอดแล้ว ฮาโก
คือไปกินตำบักหุ่งเนาะพี่น้องบ่ไปกินไปซ้ำอยู่ <laughs> ตำบักหุ่งหานี่แซ่บพี่น้องถ้าอยากต้องขึ้นไปกินอยู่เทิง แซ่บทั้งแซ่บทั้งเมื่อยทั้งนัว ปะปนกัน ของแซ่บก็ต้อง มีอุปสรรคหลายอย่างนะพี่น้องลากขึ้น โอ้โทษปลาตักแต่หมืดมือจนแจง <laughs> มีแห้งแล้ว ตอนนี้ก็ลงมาหอเลย เกือบบ่รอด นี่ ก็คือว่าตอนเขาลงหาอันนะ 9:47ตอนนี้จักโมงเลย ตอนนี้ก็ 10:33เนาะพี่น้องก็ใช้เวลาไป สีขาวชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ลงมาป๊อโถ
เขาจะเอายางว่า15 นาทีแต่เฮา
แต่เฮาหาใกล้
ชั่วโมงหนึ่งว่าสิได้
ข้อหายันแล้วหยุดเนาะ
ขาบวม
เกือบบ่รอด หนวดก็ สตาร์ว่ากินตามอีก
จะกินข้าว
แล้วมีขาวคายบ่ มีขาวคายบ่ บ่มี
คือบ่ใครฟังมันเนาะ
มีแต่ตำ ป้อพี่น้อง ถ้าเคยไปหาก็คืออยู่พูดพูด นี่สิซูมให้เบิ่ง นี่พี่น้องมุงนี้แหละที่เฮาขึ้นไปหา เฮาย่างเกี่ยวป้อเท่าตายเนาะ ก็คือว่าปีนี้10,000เนาะถ้าต่างประเทศมานี่คนเท่าใดบ่ปีนี้ ซ้ำกัน โอ้ ซ้ำกันเนาะพี่น้อง ต่างประเทศก็10,000คนลาวก็10,000เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็สิได้ปิดคลิปเลยเนาะแสดงก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งเนาะพี่น้องที่ สนับสนุนเนาะให้ได้มาเที่ยววังเวียงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฮะ ทั้งเมื่อยทั้งม่วนแหน่พี่น้อง แต่อีหาคิดว่าสิบ่ฮอดเลยเด้เฮาไปส้มฮะจุดเดียวนะพี่น้องมันมี3จุดแต่เฮาถ้าเฮาสิไป3จุดนี่คือสิบ่รอดแต่คันยืนย่างลงมานี่ก็จนเมื่อย จะกามขาขึ้นพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ลงมาแล้วเนาะเราก็สิได้เดินทางกลับเวียงเนาะพี่น้อง เพราะเราก็มาเที่ยวหลายมื้อแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนแหน่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายจังได๋ผู้ออกความคิด ที่พามานี่เมื่อยหรือม่วน
เป็นทางพวกโตเฮาบ่เบิ่งรีวิวการขึ้น ภู
หวายไผสิฮู้เนาะ
กลับเด้อเลยบัดนี้ขอบใจหลายๆเลย
ขอบใจหลายๆเด้อ
กลับก่อน
ไป
ป้า
ไปจะได้แข็งพอจะลูน
เป็นจะได้ความรู้สึก
ผมบ่ซื้อสิเป็นจังได๋
เป็นจะได้ตาย
เธอเดียวความรู้สึกบอกเลยว่าเธอเดียวมา
<laughs> มาเห็นรีวิวให้เพิ่นพันบอกว่ามาเถอะเดียว
บ่ เพิ่นว่าสิบ่เอาค่าปีเด้อสมมุติเพิ่นว่าบ่เอาค่าปี
มาอีกบ่
เพิ่นสิให้ไปเที่ยวซ้อมยังสองจุดเด้ให้ไปรีวิวให้จะสิไปบ่แล้วบ่ค่าปีนี่
<laughs> จ้างให้ไปก็บ่ไปอีก <laughs> บ่
เข้ามาเนอะ ว่าจ้างบ่ไป
มันน่ะนะคือแบบนี้มันต้องแบบคนที่มักปีนภูปีนเขา
เออ
ไอ้เฮาแบบลั่นล่ามันบ่ได้
มัน
<laughs>
ช่วงนี้เขาไปขึ้นไปมานั้นเพราะว่าเขายอมแล้วบ่ไปแล้วเจ็บขาเจ็บตัวตัว
บัดเช้าเมื่อยก็อยากไปอีกเนาะ
เออบางสองมื้อเขาไปอยู่หันมื้อหนึงสองมื้อ ขาก็ดีโตก็ดีโอ้อยากเห็นกลับไปซ่าน
เออ อยากเห็นอีก
คือ
สมมุติว่าของสาวนี่
<laughs> อาจจะแม่นเนาะ
ของสาวนี่เราจังบ่เราจังนิ่งไงผู้นั้นพาไป
เมื่อเช้านี้อายก็ว่า ให้เอื้อยไปเอื้อยก็ว่าให้อายไป
เออ
ฮู้แล้วซะ
<laughs>
โอ้คันไอไปนะไอมีแห้งไอได้ยอเฮาขึ้นไปนั่นนั่นขึ้น
นานว่าแล้วหั่นดิเห็นบ่
<laughs>
<laughs> เฉพาะเราจึงบ่อยากไปเองเราจึงให้เมียเราไปหั่นนะ
เออ
เป็นหยัง
เราอยากได้ย่อเฮา
บ่คือเออ
อ่ะขอบใจหลายๆ
เออช่วงเด
เขาจะลาไป
กลับกัน
ปีใหม่หันไปเทื่อหน้ากลับมาไหมนะส่วนโมมา
โดยส่วนหมู่ไม่ไล่แต่เราจะมาหอดแต่นี้
เธอเดียวแหละ เอา เดี๋ยวสิพา
<laughs> บัดนั้นนะแค่จะขึ้นก็ต้องขึ้นเองเนาะ
ให้เข้าคืน
แม่ล่ะ
อืม <laughs> ไปกลับบัดนี้พี่น้อง
ไป
ดีนะ
โดยขอบใจหลาย
เด้ผู้เนี่ยเห็นอยู่นี่
ไซบอนเฮาอยู่โอ้หัน
เด้จุดตับอิดนี่เด้
แม่นบ่ตัวนี้บ่
แมน
ป้าไก่ๆนึง
ตัวนี้ก็คือเฮาอันเกิกลงละโอ้เกิบตัวนี้ซาลาเจ็บทำไม
แม่นเด้เนาะ
เกิบละ
บัดอันนั้น
โอ้เกิบ
คือไปอยู่
ละกะ
แล้วละโอ้ยังเกิบไม่อีกแน่
ไง พี่น้องตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถเลย สิบอกความรู้สึกเลย มีแห้งมาเห็นรถเลยกะลงมาหอดลม
เป็นจะได้ตายมาลินวังเวียง
สิทำสไตล์เนาะเป็นจะได้มาลินวังเวียง เป็นจังได
บ่ทันได้มืดได้ Daen มีแห้งมีแห้งค่ะคือมีแห้งเรือนิดหนึ่ง
มีแห้ง
ป้าคาจนสั่นเหยียบคันเร่งจนว่า
เป็นจะได้ไอ้นาง
ป้าแบบว่าจะไม่มีวันลืมที่นี่เลย
จากไอ้นางจากไอ้ถีบเอิดปลาป่นกันไปเลยเหมือยแห้งแล้วดิ
ป้าเด้อ มันกะประจนภัยดีเนาะแต่ว่าอันเฮาหัน เฮาบ่เคยย่างมันก็เลยเมื่อยคันแบบ
แมน
คนที่แบบมักหักในการปีนภูปีนผามักผจญภัยแบบลุยๆหั้นน่ะเหมาะกับกิจกรรมแบบนี้ ที่จริงถ้าแบบเป็นยูทูบเบอร์และ นักถ่ายคลิปจังซี้หั้นแนะนำให้ถือเต็นท์ถือหยังมาแบบเฮาค่อยๆไปแล้วก็ชิลๆไปค่ำใส่ก็นอนหันแล้วก็ขึ้นไปนี่โอ้ยคักนี่คักเหมาะสำหรับ
แล้วว่าค่าลงแล้ว
เวลาคนหลาย
แล้วว่าค่าลง 15นาทีแล้วว่าหาเข้าหาลงตอน9:47เฮามาฮอดพอดี
คนมีเวลาหลาย จักนาที
10:33
10:33เฮาลง เท่าไหร่ก็10โมงเท่าไหร่9โมงเท่าไหร่ก็
9:47
9:47บ่
อืม
9:47ก็13นาทีฮอดจักโมง9โมง
10:33
ก็เป็น3 33 43 40 33 46นาที บ่ฮอดชั่วโมงเนาะค่าลงเนาะ ค่าขึ้นสิโดนเนี่ย มันก็ม่วนดีงามดีที่จริงนะเราต้องไปแบบให้มันทันตอนตะเวนขึ้นนะงาม
มา
แต่ว่ามันบ่ทัน ประมาณนี้เนาะพี่น้องพาเด็กๆมา